คุณอย่าลืมนะคะว่าปัจจุบันนี้นะคะเราเนี่ยนะคะยึดแผนที่ตรงกันทั้งหมดแล้วนะคะก็คือ1 ต่อ 50,000 ถ้าใครไป1
ใช่
ต่อ 200,000 คนนั้นเนี่ย ทรยศชาติเลยนะคะข้อที่
อืม
1 ส่วนข้อที่ 2 ก็คือว่าเราอย่าลืมนะคะว่าการเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยจะเป็น landing ที่ดีสำหรับการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาทันที ในระยะยาวเราแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ไหมได้ ถ้าเกิดเรายึดแผนที่1 ต่อ 50,000 แล้วก็ขีดเส้น และขณะเดียวกันแก้แบบไหน ต่อไปอาจจะแก้แบบเดียวกับที่เวียดนามเคยแก้ ในเมื่อเราทราบแล้วว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่ว่าใครจะมาปกครอง ก็ไว้ใจไม่ได้ หรือถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองของกัมพูชาเปลี่ยนจากตระกูลฮุน
ค่ะ
แล้วตระกูลฮุนโดนอเมริกา feed เงินอยู่ในตอนนี้ และโดนบรรดาสหประชาชาติกำลังเพ่งเล็งไปตรงนี้ เพราะว่าเขามีกรณีอาชญากรรมค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คอลเซ็นเตอร์ออนไลน์ต่างๆ ผลประโยชน์สีดำทะมึนทึน ตอนนี้ทุกประเทศไม่ว่าจีน อเมริกาและแต่ละประเทศรู้หมดเลยว่ากัมพูชาคือ hub ของการก่ออาชญากรรมระดับโลก
อืม ค่ะ
อาชญากรรมออนไลน์คำถามก็คือวันนี้ประเทศไทยอ่ะผู้นำที่ดีจะต้องฉวยโอกาสนี้ แก้ปัญหานี้ และก็เป็นผู้นำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการที่จะร่วมแก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำอย่างฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตมันจะไปได้สักกี่น้ำถ้าเกิดเราเอาจริงเอาจัง